ลุกขึ้นยืน
โอเคค่ะ
สับข้างกัน อ่ะนั่งลงนั่งลงหรือจะยืน
ยืนนั่งยืนก่อนค่ะ
อ่ะยืนก่อนยืนก่อนนะฮะ
United Continent Thailand
ต้องโบกมือด้วยไหมอ่ะ
อ่ะ
บกมือค่ะ
เออนั่งลงนั่งลง
อันนี้นะคะเป็นขวัญกำลังใจนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยไปแล้วก็เอาเฉพาะ
เออสวยสวยสวย
Miss United Continent เท่านั้นไม่ต้องเอา Thailand โอเค
ตัดอันนี้ออกใช่ไหมคะ
เออ
พี่ดา เดี๋ยวน้องโบยืนเนาะ insert
อืมไปไปแล้วนะบ๊ายบาย